สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยหลังจากเมื่อวานนี้ที่อึกกระทึกครึกโครมเหลือเกิน คือตัวทาสคนนี้นั้นกลับมาจากทำงานประมาณ8โมงครึ่งเราก็จะมาเจอแมวก็จะมาเล่นกับแมวก่อนแล้วค่อยกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็คือเล่นกับแมวต่อเล่นกับแมวต่อแล้วก็ขึ้นบ้าน คือเช้าเรามันก็ไม่ได้อาจเช้าสำหรับแมวเพราะว่าแมวนั่นคือตื่นตั้งแต่ตี 5เนาะหมายถึงออกจากกรงตั้งแต่ตี 5กว่าๆคือแมวที่บ้านไม่ได้เกี่ยงนะในการเล่นของเล่นจะเป็นไม้จะเป็นอะไรก็ตามเล่นได้หมดเลยค่ะไม้ก็จะจิ้มตามแมวอยู่แล้วเล่นได้ไม่เกรงใจฉันเลยจะบอกเล่นกับเออเสร็จไปเล่นกับลูกเออต่อนั่นก็คือเจ้าเสี่ยฟูผู้โชคดีประจำวันโดดกันหนีแทบไม่ทันมาเล่นกับเออต่อก็เอาบุญมาฝากเมื่อวานนี้ตอนบ่ายก็คือไปทำบุญมาที่มูลนิธิเลือกทำที่นี่เพราะว่าเขาครอบคลุมหลายอย่างในการช่วยเหลือหลายๆด้านว่าเราจะไปขอผ้าขาวโลงศพหน่วยกู้ภัยกู้ชีพก็คืออยู่ในนี้หมดเลยก็เป็นบุญเล็กๆที่เอามาฝากสู่ทุกคนและทีนี้เมื่อวานก็คือเชื่อว่าคนทั้งประเทศน่าจะประสบภัยพร้อมกันหลายๆคนโทรศัพท์ของคนอื่นน่าจะขึ้นแบบไม่มีบริการอย่างของเราก็คือไม่ได้ลงทะเบียนในเครือข่ายอ้าวใจตกตะตุ่มเลยเฮ้ยซิมโดนตัดได้จังได้เตรียมตัวจะออกไปศูนย์ให้พนักงานดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าไปเช็คดูเขาบอกว่าเน็ตล้มเอ้ยโทรศัพท์ล้มเครือข่ายล้มเกือบบ่ายนะเมื่อวานนี้กว่าจะใช้ได้นะแล้ววันนี้ล่าสุดเขาบอกว่าถ้าเกิดได้ข้อความนี้แสดงว่าเราได้รับการเยียวยาแต่บางคนก็คืออาจจะไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันหลังจากพาแมวไปฉีดวัคซีนมาวันไหนประมาณ20 21หรือเปล่าโหปวดแขนปวดหลังปวดไหล่มากและนี่ก็นอนให้ตัวเองประสบภัยอันนี้ขาติดเองหรือว่าตั้งใจติดตอนแรกก็นอนธรรมดานอนไปนอนมาเหมือนอยากโดนมาเลียวกำลังเห็นเสื้อคอยแล้วพอหนุ่มแล้วกัดจะเป็นขนมคบเคี้ยวเลยเนาะเสื้อใส่วันนี้ซักอีกทีวันไหน ขยันให้ซักเหลือเกินพ่อหนุ่มความสะอาดอยู่ในใจความสกปรกอยู่ตรงหน้าอาจจะเจ้าเสียไปอยู่ตรงนี้วันนี้ตอนเช้ายายไม่อยู่บ้านไปหาหมอเบาหวานแมวก็อาจจะดูเหมือนทรงลงเซ็งเลงจักหน่อยนึงและยามบ่ายที่จริงใจไม่ว่าแดดจะแรงแค่ไหนเรามีคอนโดกลางให้แมวแดดก็คือไม่ส่องนะเห็นไหมใช้ได้อยู่เวลานี้คือใช้ได้แต่เวลาอื่นก็คือใช้ไม่ได้แดดส่องอยู่ดีเวลาอื่นนะหน้าตาแมวคืออยากหายกันแน่เนาะแค่อยากมาส่องดูเฉยๆว่าอยู่ตรงไหนก็หาแมวไงตอนนี้นะปกติอานจะนอนด้วยนะแต่วันนี้ไม่นอนมานอนอยู่ตรงนี้แทนและเจ้าเสี่ยฟูก็อยู่ข้างล่างอาโดดเข้ามาเจียวแม่ จะกระโดดใส่หัวกันหรือเปล่าพออากาศร้อนมันก็สิมีเมื่อยจักหน่อยนึงคือบุคคลบ่มีแฮงนี่แมวก็ได้เนี่ยลงมาดูแมวข้างล่างใช่ไหมแต่ว่าทำไมเห็นแมวแค่3ตัวเจ้าเสี่ยวไปนะหายไปไหนก็เชื่อไหมมีใครเห็นไปไหมตอนนี้นะฟูไอห่างแล้วก็สะบัดจะปัดหน้ากันอยู่แล้วตอนแรกก็อยู่ตัวใครตัวมันสักพักนึงไปอยู่ข้างกันกัดคอกันซะแล้วอากาศร้อนๆเราก็ขยันหยอกกันเหลือเกินมองซ้ายมองขวาแล้วจะทำยังไงต่อและจังหวะนี้จับตาให้ดีๆเจ้าเสี่ยฟูกัดคอไปหนึ่งทีแล้วไอความรู้สึกสาเหลือเกินโอ้โหการแสดงมากสะดุ้งแรงตาเลือกเลยนี่มันแมวการละครนี้นะคือสองตัวเนี้ยคืออยู่ด้วยกันได้ไอตัวงับก็งับไอตัวนิ่งก็นิ่งก็คือแทนที่จะลุกหนีลุกหนีแล้วการสู้ที่ดีที่สุดสำหรับอายนั่นก็คือการหนีหนีมาอยู่ตรงนี้หวังว่ามันจะไม่ตามมานะและถามจริงในจังหวะนี้มีใครเจอไปหรือยังดิฉันนั้นก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าแมวฉันนั้นนอนเฝ้าเสาอยู่ข้างหลังตรงนู้นนอนได้นิ่งมากพ่อนุ่มเอ้ยนอนข้างโอ่งก็จะกลมกลืนกับโอ่งแทบจะแยกไม่ออกอันไหนโอ่งอันไหนเสาบ้านอันไหนแมวคันต้องเรียกไปไปหันหน้ามานี่หน่อยโอ้โหจังหวะหันหน้ามานี่ถ้าแฟดไม่ส่องตาก็ไม่รู้ว่าเป็นแมวก็เป็นแมวที่ใช้ชีวิตกลมกลืนกับธรรมชาติแต่เราจะไม่กลมกลืนกับตัวเองบ้างเลยหรือไงเขาบอกว่าถ้าเกิดแมวเลียทำความสะอาดและเราเอามือไปจับเขาจะมองหน้าเราแล้วเขาก็ทำความสะอาดต่ออยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้มาติดตามและผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรฝากติดตามต่อพรุ่งนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye โอ้โหนี่แค่นี้ก็เลียแล้วนะ